สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้เราจะมานำเสนอเรื่องของ จี พี เอส ท่านก็รู้อยู่แล้วใช่ไหมครับว่า จี พี เอส เนี่ยมีความสำคัญยังไงในชีวิตประจำวันของคุณ ไม่ว่าท่านจะเดินทางไปท่องเที่ยว มันจะช่วยคุณในเรื่องของการประหยัดต้นทุน รวดเร็วถูกต้องและแม่นยำ เอ่อในเรื่องอีกประเด็นหนึ่งก็คือ การขโมยรถนี่ถือเป็นเรื่องใหญ่มากสำหรับพวกท่านเลยใช่ไหมครับผม ในระบบ จี พี เอส เนี่ยก็จะช่วยท่านได้มากในเรื่องของ Car Tracking ติดตามรถของท่าน ซึ่งท่านก็จะเก็บเงินได้กว่าเอ่อเป็นแสนเป็นล้าน คุณก็ใช้ประมาณ สี่ถึงห้า ปี ซึ่งคุณไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์นั้นเป็นแน่ใช่ไหมครับ
นี่คือลักษณะของการติดตั้งชุดควบคุมเครื่องยนต์หรือ จี พี เอส Car Tracking มันจะต่อเข้ากับคอมพิวเตอร์ และลักษณะต่างๆนี้ ผู้ควบคุมคอมพิวเตอร์นั้นจะสั่งการไปที่กล่อง All Star กล่อง All Star ตอบสนองมายังคอมพิวเตอร์ นี่เป็นลักษณะของการไล่ล่ารถที่ถูกโจรกรรมมา โดยที่ผู้ควบคุมคอมพิวเตอร์นั้น จะสั่งการไปยังกล่อง All Star กล่อง All Star ตอบสนองมา แล้วจากนั้นผลที่เกิดขึ้นก็คือกล่อง All Star ทำให้รถนั้นหยุดลงอย่างนิ่มนวล จนผู้ร้ายก็ต้องโดนจับไปตามมารยาท
จากวิดีโอเมื่อสักครู่นี้ครับ ท่านคงได้ชมแล้วว่า ลักษณะประโยชน์ของ จี พี เอส นั้น เป็นยังไง เมื่อท่านไปเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ ท่านนิยมนำรถของท่านไปด้วยใช่ไหม แต่สิ่งหนึ่งที่ท่านกลัวก็คือรถของท่านหาย ซึ่งระบบ จี พี เอส Car Tracking ของท่านนี้ สามารถช่วยอำนวยความสะดวกในการตามหารถยนต์ของท่านที่ถูกโจรกรรมไปได้อย่างมีประสิทธิภาพ เอ่อ เมื่อเราไม่รู้เส้นทางในการท่องเที่ยวนะครับ อะไรล่ะที่ช่วยคุณได้ นั่นก็คือ จี พี เอส Technology Navigator
อีกสี่ร้อยเมตร
เทคโนโลยีจีพีอาร์
เลี้ยวซ้าย
เอส ชนิดนี้
ไปยังถนนปั้น
เป็นลักษณะเทคโนโลยีที่มีความสำคัญมาก
อีกสามร้อยเมตร เลี้ยวซ้าย
ในการเดินทางท่องเที่ยวและนำทางท่องเที่ยวของท่านไปยังจุดหมายปลายทาง
ไปยังถนนปั้น
โดยลักษณะการทำงานของมันจะบอกในลักษณะของระยะทางว่า
อีกสี่ร้อยเมตร ปลายทางอยู่ทางซ้าย
เหลืออีกกี่กิโลเมตรจะถึงจุดหมายปลายทาง เลี้ยวทิศทางใด ทางไหน บอก
อีกสามร้อยเมตรปลายทางอยู่ทางซ้าย
พื้นที่ใกล้เคียง ซึ่งจะทำให้ท่านเกิดความมั่นใจในการเดินทางมากยิ่งขึ้น สะดวกต่อการเดินทางของท่านมากเลยทีเดียว
ถึงจุดหมายจบการนำทาง
จากการนำเสนอมาทั้งหมดนี้ ท่านคงเห็นประโยชน์แล้วใช่ไหมครับว่า จี พี เอส หรือ GPRS มีประโยชน์มากน้อยกับท่านมากเพียงใด ในการนำทางในลักษณะต่างๆ ซึ่งอยู่ที่ท่านแล้วล่ะครับว่าท่านจะเลือกใช้มันหรือไม่ สำหรับวันนี้ผมจักรพงษ์ คำผงขอลาไปก่อน สวัสดีครับ